วันนี้มากับเมนูคนจีนนะคะ เราเรียกว่าเยียนเต้าหู้นะคะ ภาษาไทยเราเรียกว่าเต้าหู้ยีนะจ๊ะทุกคนนะคะ ตัวนี้จะมีเครื่องเทศจีนหลากหลายนะคะ บางตัวเดี๋ยวจะสอนเป็นภาษาจีนให้นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็เตรียมเต้าหู้ขิงเกลือผงนัวพริกจะมีสองแบบนะ แบบแดงกับไม่แดงนะคะ แล้วก็จะมีเหล้าจีนสองขวดนะจ๊ะทุกคน แล้วก็จะมีเปลือกส้มนะคะ แล้วก็จะมีพริกขั่วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะจ๊ะ วันนี้น้าสองของเราจะมาลองทำให้ทุกคนดูนะจ๊ะ เมนูนี้เป็นเมนูที่อร่อยง่ายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นเมนูที่คนจีนยูนนานเขานิยมกินกันเยอะนะคะ ทุกคนปีหนึ่งเขาจะทำแค่ครั้งเดียวนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเติมด้วยฮวาเจียวมี่นนะคะทุกคน แล้วก็จะมีพริกแดงนะคะ แล้วก็จะมีผงของผักชีค่ะ เราเรียกว่าหญิงซุยเมี่ยนนะจ๊ะทุกคนนะคะ เติมลงไปเลยจ้านะคะ เดี๋ยวเราจะโคเลโคเลดูนะคะว่าตัวนี้นะคะที่เป็นก้อนตัวนี้เป็นเต้าหู้นะจ๊ะ ทำมาจากถั่วเหลืองจ้ะทุกคนนะคะ ปีหนึ่งเราจะทำแค่ครั้งเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมด้วยน้ำเปล่าลงไปนะ เพราะว่าตัวนี้มันต้องผสมด้วยน้ำเปล่าลงไปอีกนิดนึงจ้ะนะคะ น้ำเปล่าก็เติมให้มันพอประมาณนะจ๊ะทุกคนนะคะ อร่อยมากเต้าหู้ยี้ตัวนี้นะคะ ทุกคนนะคะ เห็นไหมเป็นก้อนตัวนี้เป็นเต้าหู้นะจ๊ะทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะ ดำๆนี่คืออะไรอร่อยมากจ้ะนะคะ ตัวนี้เราจะไม่ใส่สารกันบูดนะจ๊ะทุกคน แต่เราจะเน้นเกลือแล้วก็เครื่องเทศจีนในการใส่ลงไปแล้วก็มาโคเลโคเลแบบนี้จ้ะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นก้อนแบบนี้ ตอนนี้สีสันยังไม่ได้เพราะว่าพริกแดงไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมด้วยพริกแดงอีกนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันให้มันดูน่ากินนะจ๊ะ อ่า โคเลไปเรื่อยๆจ้ะทุกคนนะคะ เต้าหู้ยี้แบบนี้นะคะ คนไหนเคยกินบ้างนะคะ เห็นไหมคะ เราเติมด้วยพริกแห้งแล้วก็เปลือกส้มนะคะ เพิ่มเพิ่มเติมด้วยเกลือเล็กน้อยนะ รู้สึกว่าเกลือขาดเกลือไปนิดนึงนะจ๊ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะโคเลโคเลอีกรอบหนึ่งจ้ะนะคะ เห็นไหมคะ อ่านะคะ เพิ่มเติมอย่างนี้นะคะ มันจะถ้าพริกตัวนี้เราคั่วลงไปมันจะทำให้เครื่องเทศของเราทั้งหมดมันหอมมากเลยนะจ๊ะทุกคนนะคะ ดองไว้สักประมาณ ห้าหก เดือนนะคะ หรือสามารถเก็บได้เป็นหลายปีเลยนะจ๊ะทุกคนนะคะ โอ้โห โคเลโคเลออกมาจะเป็นแบบนี้จ้ะทุกคนน่ากินไหม น่ากินมากเลยจ้ะ สีสันได้เลยนะรอบนี้นะ เพราะว่าเราเพิ่มเติมด้วยพริกแดงไปนิดหนึ่งจ้ะทุกคนนะคะ หรือเราจะทำเสร็จแล้วกินสดๆก็ได้จ้ะทุกคนนะคะ เมนูจีนตัวนี้คนไหนยังไม่เคยลองนะคะ ลองดูได้ค่ะ อร่อยมากๆเลยจ้า